ป้าเฮียตัวไหนล่ะเออมาหาแดกกับกู
<laughs>
เออ
เออ
กำลังนั่งดูหนังเรื่องนางอุทัยเทวีอยู่โอ้โหสะดุ้งเลยเออไม่รู้ใครลุงดอนดูมาแล้ว
เออ
นางอุทัยเทวี
ครับ
ดูตอนเป็นเด็กเฮ้ยตอนนี้มี
<laughs>
generation ใหม่ออกมาหรือเปล่า
ทำไม เออ
ฮะวันที่น้องๆเขาไปบุก
เออ
วันนั้นก็นั่งอยู่ที่ต่างจังหวัด
เออ
ดูหนังเรื่องอะไรนางอุทัยเทวีก็กูไม่กลัวมึงไงล่ะกูถึงกล้างัดกับมึง
<laughs>
ขอโทษด้วยนะครับต้องหยาบอย่างนี้ครับ
เออ
แม่งหาแดกกับประชาชนมา
เออ
ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อย
เออ
ถามว่านี่ปีอะไรสองห้าหกห้า
เออ
เฮ้ยหกสิบห้าปี
เออ
แม่งโคตรเก่งเลย
เออ
ทำให้ประชาชนอยู่กับสงครามแห่งความยากจนตลอดลบเท่าไหร่ลบไม่ชนะแล้วเป็นยังไงโคตรเง่าสักราชอยู่กันสุขสบายดีไหม
ครับ ครับ
รวยกระจุกจนกระจาย
ครับ
ผ่านไปหกสิบห้าปี
เออ
แม่งโคตรเก่งเลย
เออ
ประชาชนลบกับสงครามแห่งความยากจน
ครับ
ชนะหรือเปล่าไม่ชนะจนยังไงปีสองพันห้าร้อยปัจจุบันจนเหมือนเดิม
เออ เออเออ
แล้วหนักสุดเข้ามาเล่นในไลน์ลุงดอน
ครับ
คือลุงดอนรู้ตัวแล้ว
เออ
ว่าอินเทอร์เน็ตลุงดอนทุกเบอร์
ครับ
มือถือลุงดอนทุกเบอร์
ครับ
ถูกดักดูดักฟัง
เออ
เพียงแค่ว่ามันจะเปิดให้รู้ว่ามันดักดูเราเราหรือเปล่า
ครับ
น้องอเล็กก็เอาโทรศัพท์มือถือพิมพ์คำว่าเพลงเปิดประตูคุกรู้ว่าหน้าจอโชว์คำว่าอะไร
ว่าอะไร
เจ้าของเครื่องนี้ได้ลบเพลงนี้ไปแล้ว
อ้าว
อเล็กชอบรวบเพื่อบอกกูไม่ได้ลบเพลงของกู
เออ
กูพิมพ์เก็บเอาไว้รู้เปล่าใครลบ
<laughs> ใคร
ก็พวกที่มันแฮ็กเข้ามาในมือถืออเล็ก
เออนั่นแหละ
แล้วรู้เปล่าใครแฮ็กก็หน่วยงานไง
เออ
หน่วยงานที่มีอำนาจมากกว่าเครือข่ายผู้ให้บริการ
ครับ
นะไอ้นุ้ยเจอหนักกว่านั้นอีกไอ้นุ้ยเปิดเครื่องมีปัญหาพอดูเข้าเอ้าเฮ้ยมีคนช่วยเปิดโหมดเครื่องบินให้ไอ้นุ้ยบอกกูไม่ได้กดเปิดโหมดเครื่องบิน
ครับ
แล้วใครมาช่วยกด
อืม
ก็หน่วยงานไงก็คือเขาบอกให้อาเล็กก็บอกให้นุ้ยรู้แล้วว่าเนี่ยกูแฮ็กเครื่องมึงอยู่กูถึงเขาไปยุ่งกับเครื่องมึงโดยที่มึงไม่ได้ทำอะไรเลยแต่กูทำให้เสร็จ
ได้ อืม
แล้วกูก็นั่งดูเครื่องพวกมึงแล้วเชื่อเปล่าเดี๋ยวเวรกรรมมันตามสนอง
อืม ทำไม
ภายในปีหกห้าเนี่ยแม่งไปหมดทั้งองคาพยพ
รอดู
ฟ้าสีทองผ่องอำไพประชาชนจะเป็นใหญ่ในแผ่นดินแมทชิ่งกับมหาชนพาไปเชื่อหรือเปล่าไม่เชื่อไปถามมันดูแม่งขนสมบัติหนี เฮ้ยแม่งขนขี้ข้าหนี
เออ
อ้าวแล้วถ้ามันรู้ว่าไม่จริงแล้วมันจะขนหนีทำไมอ่ะไอ้ที่มันขนหนีเพราะอะไรเปล่าก็ลูกน้องมันอ่ะไปเข้าฝันลุงดอน
เออ ว้าย
อ่าเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเฮ้ ยืนยันว่าแม่งกระเทือนจริง
เออ
เสร็จกู เอ้ยืนยันว่าแม่งกระเทือนจริง
เออ เมื่อกี้
เออเอาเอาต่อเอาให้หนุก
เออ เออยังไงต่อ
เมื่อกี้ลูกเล็ก สงสัยเดี๋ยวต่อไปกระทบ
เออ
ลูกใหญ่ มึงอย่ามาตกตรงนี้นะกูวิ่งไม่ทัน เอางี้
งง
คือเขาส่งคนของเขามาเข้าฝันลุงดอน
เออ
บทสรุปพินาศสิ้นแผ่นดินไทย
ทำไม
พินาศกันหมดทั้งโคตรทั้งตระกูล แล้วถามว่าไอ้คนคนนั้นน่ะมันก็รู้ว่าจะเกิดเรื่องนี้ขึ้นจริง มันมาเข้าฝันมาบอกลุงดอน
ครับ
แล้วมันจะให้ลุงดอนเอากับชฎาบังเอิญเดินผ่านเจอยอดชฎาเตะแม่งกระเด็นกูไม่เอากับมึงถามอะไรจะอยู่กับประชาชน
เออ
แล้วปัจจุบันก็อยู่กับประชาชน
ครับ
แล้วก็ทำดีจนประชาชนเข้าใจ
อืม
ว่าเนี่ยภราดรเกตเผือกเลือกทางเดินแล้วว่าไม่เอาชฎาอยู่กับประชาชน แล้วก็อยู่จริงๆแล้วถามเป็นไงเออพวกมันก็เดือดร้อนเนี่ยเลย
เออ
มึงไม่มาช่วยกูไม่เท่าไหร่เสือกมาเป็นศัตรูกับกู
เออ เออเออ
แล้วถามว่าที่ไอ้จอมขมังเวทมาเข้าฝันลุงดอนยังไงก็จริงแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
แล้วทำไงอ่ะ อ่าทำสุดท้ายวิธีที่ดีที่สุดหนึ่งขนสมบัติหนี
เออ
สองขนขี้ข้าหนี แล้วแม่ว่าไงถูกใจ เอ้ยไม่ใช่ตายห่าไปแล้วไม่บอกแล้ว
นั่นแหละ
เนี่ยเพราะฉะนั้นสรุปโทรศัพท์อเล็กโดนแล้ว
อืม ครับลุงดอนก็โดนแล้ว
ลุงดอนโดนมาตั้งแต่สิบกว่าปีแล้ว
เออเออเออ
มันดักดูดักฟังอินเทอร์เน็ตบ้านทั้งสองเบอร์
เออ
ดักดูดักฟังมือถือเปลี่ยนสิบกว่าเบอร์แล้ว แม่งดักดูดักฟังหมด
อืม
เชื่อป่ะเวรมันมีจริง
ครับ
รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
ทำไม
ปัจจุบันเนี้ยทรูคอร์ปอเรชั่นน่ะ ทั้งบริษัทเลยกลางหลังเนี่ยมีมีดปักอยู่ด้ามหนึ่ง
เออ
ถ้าลุงดอนถอนมีดเมื่อไหร่ก็เลือดไหลหมดตัวตายห่า
เออ
เพราะฉะนั้นก็พูดได้แค่นี้ แล้วถามว่าแล้วนี่ใช้อะไร
ใช้อะไรซัมซุง ใช้อะไรครับ อืม
ทรูคอร์ปอเรชั่นเครือข่าย
เออ ได้
สามร้อยเมก
ครับ
บวก แวต แล้ว หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทต่อเดือน
ครับ
เออเออมึงปล่อยให้มันมาเอาเบอร์กูไปดักฟังไม่ว่ากัน
อืม
อันนี้พ่วงเน็ตของลูกได้เบอร์ใช้ฟรีสี่กิก ทรูคอร์ปอเรชั่นก็เอาอยู่เออ มึงปล่อยให้มันเอาเบอร์กูไปดักฟังไม่ว่ากัน นี่เพิ่งซื้อมาใหม่ๆเมื่อวานอีกเครื่องหนึ่งเพราะมันจำเป็นต้องใช้ก็ปรากฏว่า เอ ไอ เอส ก็โดนเอาไปดักฟัง แล้วถามว่า ห้าเบอร์สามเครือข่ายโดนดักฟังหมดเลย นี่ตกลงจะให้กูไปใช้เบอร์ต่างประเทศหรือเปล่าเนี่ย
ตำรวจ อืมอืม
นะต้องให้ลุงดอนเนี่ยไปซื้อซิมต่างประเทศ
อืม
แล้วใช้เบอร์ต่างประเทศแล้วอาจจะไม่โดนดักฟัง เพราะใช้เบอร์ในเมืองไทยอาเล็กไม่รอดนุ้ยไม่รอดลุงดอนก็ไม่รอด
ครับ
เบอร์พวกเราถูกดักฟังกันหมด
ครับ
แล้วถามว่าเราเปิดเบอร์ ไอ พี address เบอร์เป็นของใครนายภราดรเกตเผือก
เออ ครับ
ใครเป็นคนใช้นายภราดรเกตเผือก
ครับ
ใครเป็นคนครอบครองนายภราดรเกตเผือก ครับเห็นแล้วใครเป็นคนจ่ายค่าบริการนายภราดรเกตเผือกเออแต่แปลกว่าเฮ้ยมึงเอาสัญญาณมือถือกูไปให้พวกมันแฮกแล้วก็ดักดูดักฟัง
อืม
นะเตือนเลยนะอย่าให้ต้องถอนมีดออกกลางหลังเดี๋ยวชิบหายกันทั้งหมดนะครับเอาซื่อๆตรงๆนะฮะถึงขนาดก็เปิดหน้าชนแล้วสวัสดีครับ
เอ อ ดูนั่นก่อน อืมเดี๋ยวไปหานู่นก่อนมีคนมา